สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ติดจังเลย วันนี้หน้าโลตัสปิ่นเกล้า ตอนนี้เวลาบ่าย2 โมงค่ะ เป็นวันอังคารนะคะ โอ้โห ติดยาวไปถึงโน่นเลยนะ อันนี้ขาออกนะคะ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ ขาออกค่ะ ขาออก รถเยอะมากเลย โอ้โห ค่อยๆไปนะคะ ท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ อันนี้ขาเข้าค่ะ ขาเข้าไม่ติดเลย สบายสบายเลยค่ะ ขาเข้าค่ะ เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะทุกท่าน